คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ณ วัดนเรศสุวรรณาราม จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ โครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย บูชาธรรม เจ็ดสิบแปด ปีหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งเป็นโครงการที่มาแรงในช่วงนี้ทำให้เกิดกระแสการสร้างบุญกันทั่วแผ่นดินกันอย่างต่อเนื่องทุกวัน ซึ่งการทอดกฐินก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และเป็นการสนับสนุนวัดทั่วแผ่นดิน ให้พุทธศาสนิกชนได้ช่วยกันรักษาอุปถัมภ์สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวตลอดไป โดยในวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ถวายกฐิน ณ วัดนเรศสุวรรณาราม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี บูชาธรรม เจ็ดสิบแปด ปีหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งในวันนี้มีกัลยาณมิตร อังสุมา อัญญโชติ และกัลยาณมิตร สุปานี แซ่ตั้งไทย เป็นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นำกล่าวคำถวายกฐิน และน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ผู้แทนคณะสงฆ์ โดยภายในงานบุญพิธี มีพระอธิการถนอมสุทธธรรมโม เจ้าอาวาสวัดนเรศสุวรรณารามเป็นประธานสงฆ์ วันนี้นอกจากคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ที่ได้เดินทางมาร่วมสมทบกฐิน ที่วัดนเรศสุวรรณารามแล้ว ได้มีพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ใกล้เคียง ได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี ในวันนี้กันอย่างเนืองแน่นอีกด้วย และในช่วงนี้บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของเจ้าอาวาสวัดนเรศสุวรรณาราม พร้อมด้วยรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเจดีย์ และผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ที่ได้ไปร่วมพิธีทอดกฐินในครั้งนี้ เราไปรับชมและก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้ก็เช่นเดียวกันวัดนเรศเราก็ เรียกว่าได้ความเมตตาอนุเคราะห์จาก ญาติโยม ไร่ท่านไร่ฝ่ายวันนี้ก็จะเห็นว่า มีศิษยานุศิษย์ เรียกว่าเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกาย ก็ได้มีโอกาสแล้วก็ได้เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะเรียกว่า ร่วมกัน ซึ่งทางวัดนเรศเราเนี่ยก็ได้รับความร่วมแรงร่วมใจ จากชาวบ้าน ที่ อยู่ในเขตบริเวณใกล้กับวัดเนี่ยก็จะได้รับความเอื้อเฟื้อจากผู้นำหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่อบตหรือจะเป็นชาวบ้านก็จะร่วมด้วยช่วยกัน เรียกว่าวันนี้ยังน้อยคนก็มาก็อยากจะฝากไว้ว่าศาสนาเราเนี่ยเป็นศาสนาที่ เราต้องช่วยกันยึดเหนี่ยวเพราะเป็นศาสนาที่สอนให้เราได้รู้จัก ด้วยคุณค่าของแห่งของแห่งความดีที่เราจะต้องพึงกระทำโครงการ ห้าพัน วัดถวายพระกฐิน เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา นี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มี อ่าเรียกว่าได้มีโครงการเพื่อที่จะได้ ชี้ให้ ทุกคนเล็งความเห็นว่าศาสนาเราเนี่ย เป็นศาสนาที่ดีเป็นศาสนาที่เราจะต้องพึงปฏิบัติช่วยกันดูแล เรียกว่าพุทธศาสนาเราจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยกันซึ่งวันนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะมี ศิษยานุศิษย์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกายก็ได้มีโครงการเป็นกฐิน ห้าพัน วัด เรียกว่าจะได้ บูรณาการพระพุทธศาสนาเราให้มีความมั่นคงถาวรเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนชาวพุทธทั้งหลาย ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้มีโอกาสแบบนี้ในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะไป ปฏิบัติธรรมหรือไปสร้างบุญตามแต่ละที่แต่ละวัดได้นะเรียกว่าบุญกุศลทั้งหลายเนี่ยเราก็ จะได้เกิดขึ้นกับตัวเรานะจะได้เกิดขึ้นกับตัวเราก็ขออำนวยอวยพร คณะกฐินสามัคคีของศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยซึ่งมีโครงการกฐิน ห้าพัน วัด ก็ให้อ่าเรียกว่าให้สำเร็จเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะ ห้าพัน วัดก็สุดท้ายนี้ก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแก่ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย จงประสบแต่ความสำเร็จตลอดไป
วันนี้เนี่ยมาถึงก็มีความปลื้มปิติมาก เนื่องจากว่าไม่เคยมาในโครงการกฐิน ห้าพัน วัด แล้วก็มีประชาชนนะคะ ผู้นำชุมชนรวมทั้ง เด็กน้อยตัวน้อยนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยหยุดงานมาร่วมงานบุญในวันนี้เจ้าค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ย มันขนลุกไปหมดเลยเจ้าค่ะ เพราะว่า เป็น เห็นความสามัคคีของประชาชนนะคะ ในชุมชนที่มาร่วมงานบุญกฐินในวันนี้ แล้วก็มาเป็นตัวแทน พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ ในฐานะที่แบบว่าลูกก็พาหมู่คณะนะคะ มาร่วมเป็น ประธานกฐินสามัคคี ห้าพัน วัดทั่วไทย โครงการนี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นยากมากนะคะ ที่ว่าเราจะสามารถทำบุญครั้งหนึ่งเนี่ยให้ได้ทั่วทั้ง ห้าพัน วัดทั่วประเทศไทยอะค่ะ เพราะว่า จะทำบุญกฐินครั้งหนึ่งเนี่ยก็ยากมากแล้วอะค่ะ แต่นี่เราสามารถทำครั้งหนึ่งเนี่ย ให้คิดเป็นบุญใหญ่ว่าทั้ง ห้าพัน วัดทำให้พุทธศาสนาเนี่ยนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะ จึงอยากจะขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน พุทธศาสนิกชนทุกๆคนนะคะ ทั่วประเทศไทยมาร่วมกันจรรโลงพระพุทธศาสนานะคะ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปให้ถึง ห้าพัน ปีเลยนะคะ
ก็ขออนุญาตเป็นผู้แทนนะครับในการกล่าวนะครับ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่สายบุญของ ศิษยานุศิษย์ของ หลวงพ่อธัมมชโยนะครับ คณะศิษยานุศิษย์ที่ได้มาร่วมบุญกฐินปีนี้ครับ เพื่อที่จะได้นำปัจจัยนะครับ ในตรงนี้ตามความตั้งใจของพวกเรานะครับ ชาวบ้านนเรศก็ยังการสร้างโดมขยายโดมต่ออีกนะครับ โดมด้านหน้าที่ใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อวัดของเรานะครับนะครับ ถือว่าท่านได้มีส่วนร่วมช่วยกันในการ สร้างบำรุงพระพุทธศาสนาของเราด้วยนะครับ เรื่องของปัจจัยกฐินที่คณะของท่านนะครับ ทุกท่านได้มาร่วมบุญกัน ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ